เอ่ออยากให้รอข้อมูลจากทางเพจอะนะคะ เพราะว่า ตอนนี้คือมีมีหลายข่าวออกไปเนี่ยทำให้คน คน เอ่อไม่สบายใจแล้วก็อาจจะ ทำให้เขารู้สึก เอ่อ เหมือนเหมือนข่าวมันยังไม่มันยังไม่มีความจริงอะไรออกมาค่ะ เราอยากจะให้รอก่อน เราไม่ได้นิ่งนอนใจ เราจัดการทุกอย่าง เอ่อตามขั้นตอน แล้วก็เราต้องได้หลักฐานที่เป็นความจริง เท่านั้นเราจะไม่พูดอะไรที่ที่เป็นการคาดเดาณตอนนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เรา เพราะว่ามันมันค่อนข้างมีผลกระทบกับหลาย ๆ ฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีคนมุ่งประเด็นไปผิดที่ผิดทางหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากว่าเราความจริงค่ะ ยังไงเราก็ไม่ได้ปิดบังความจริงอยู่แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรานำเสนอ เราจะแจ้งแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ถูกห่อหุ้ม
ไม่ได้ถูกห่อหุ้มค่ะ